นินจาบอยรันทาโร่ เออเออ เอาละเหลืออีกสามรอบพยายามเข้า
ชินเบะพยายามหน่อย
ท่านพี่เจ้าค่ะ
คามิโกะ
น้องจะทักทายครูใหญ่โรงเรียนนินจาไปห้องครูใหญ่ก่อนนะคะ
มาทำอะไรกันนะ
คามิโกะมาทำอะไรนายไม่รู้หรอกเหรอ
ไม่รู้เลยอะแต่เวลาคามิโกะมาก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
ทำไมล่ะน้องสาวน่ารักดีออกนะ
เป็นน้องที่น่ารักดีเหรอ
ท่านพี่ขอเสื้อยับเจ้าค่ะท่านพี่ผมยังหมดแล้ว อ๋อท่านพี่เท้าท่านพี่เป็นหมดแล้วเจ้าค่ะ
อย่างกับมีพี่สาวมาคอยจุ้นจ้านตลอดเวลาเลยล่ะ
นั่นเพราะชินเบไม่ดูแลตัวเองน่ะคาเมจังก็เลยเป็นห่วงเหมือนพี่สาวยังไงเล่า
หรือว่าที่จริงแล้วคาเมจัง
ทำไมเหรอ
บางทีอาจคิดว่าชินเบอ่อนหัดก็ได้ละมั้ง
คาเมโกะให้พี่ช่วยน้องเองนะ
ว้าว ท่านพี่พึ่งพิงได้จริง
ๆงั้นเหรอทำตัวเป็นพี่ชาย
เนี่ย พวกเธอสามคนพวกทำอะไรอยู่ รันทาโร่คิริมารุชินเบวิ่งมาราธอนเพิ่มอีกสามรอบเดี๋ยวนี้
คาเมจังช้าเนาะ
อืม
คาเมจังมาแล้วนะ
ท่านพี่เจ้าค่ะ
คาเมโกะมาแล้วเหรอ
เจ้าค่ะ
วันนี้ท่านพี่นะ
อย่าเติมท่านลงไปสิ
วันนี้พี่ชายนะ
ไม่ต้องเติมคำว่าชายดีกว่านะ
วันนี้พี่นะไม่ใช่พี่ของน้องคนเดิมแล้ว ต่อไปนี้พี่ก็คือพี่ชายที่แข็งแกร่งและก็เข้มงวดคนใหม่ เฮ้ย
เอ๊ะ
ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงแล้วล่ะตอนนี้
งั้นท่านพี่น้องขอไปก่อนนะเจ้าค่ะลาก่อนเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไปแล้วล่ะ
ไปไหนของเขานะ
ชินเบนายไม่เป็นห่วงเหรอ
เอ๊ะ
ก็ตอนเนี้ยนายเป็นพี่ชายที่ต้องดูแลน้องสาวนี่นะ
จริงด้วยอ่ะ งั้นฉันจะตามไปเพราะความเป็นห่วงน้องสาว
เออ
เอ๊ะ
อ๋อ แล้วคามิโกะล่ะ
หายไปแล้ว
หายไปไหนของเขากันนะเนี่ย
ช่วยไม่ได้อะกลับกันเถอะ
อืม
พวกพี่ชายไม่อยู่แล้ว <laughs> งั้นก็ดีเลย
คามิโกะคงลืมไปละมั้งว่าพวกเราเป็นไข่นินจาน่ะ คามิโกะมาห้องสมุดนะ
มีใครอยู่ที่ห้องสมุดอย่างนั้นเหรอ
รู้สึกว่าจะมีกรรมการปีหกรุ่นพี่นากาซากิดูแลอยู่นะ
มันเล่มไหนกันแน่นะมันเล่มไหนนะเล่มไหนเล่มไหน
อ๋อน่ารัก
เล่มไหนเล่มไหนกันแน่เนี่ยเล่มไหนเล่มไหนเล่มไหน
น่ารัก
คามิโกะมองรุ่นพี่นากาซากิแล้วพูดว่าน่ารักแถมยังหน้าแดงอีกด้วย
ชินเบะไม่โกรธอะไรเหรอ
แหมแหมนี่เขาเรียกว่าหวงนายอิจฉารุ่นพี่ละสินะ
เอ๊ะ อิจฉาที่ว่ากินได้อัปเปล่าล่ะ
ไม่ใช่ ฉันหมายถึงที่ชินเบะโกรธเพราะอิจฉาต่างหากเล่า
อ้าวงั้นหรอกเหรอ ยายคามิโกะบังอาจเมินใส่พี่ชายอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ชินเบะก็ด้วยไม่ใช่เหรอกับโอชิเงะห้องคุโนอิจิไง
โอชิเงะจังใช้น้ำมูกให้หน่อยจิ
น่าละเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าคามิโกะไม่เคยมองฉันแล้วก็บอกว่าน่ารักเลยนะ
ชมพี่ชายว่าน่ารักมันก็ประหลาดนะสินะ
งั้นหรอกเหรอ
แล้วนอกจากนั้นคามิจังกับรุ่นพี่นากาซากิก็
อืมยายคามิโกะ
ไม่ต้องโกรธไปแล้วหน้านะ
ใครกินเหลือจะโดนดีนะ
ทานนะครับ
ทานนะครับ
ชินเบะรีบกินแบบนั้นเดี๋ยวก็ติดคอหรอกนะ
ท่านพี่
คาเมโกะ
ขอน้ำกินด้วยได้ไหมคะ
เอาเลยเอาเลย
เมื่อกี้ยังโกรธอยู่เลยอ่ะ
กินแล้วนะเจ้าค่ะ
อ๋อรุ่นพี่นากาซากิ
เอ๊ะ น่ารักจัง
บังมิดเลย
น่ารักที่ สึก น่ารัก น่ารักชะมัด
รู้สึกจะคิดไปเองแล้วนั่นน่ะ
อืมฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
นากาซากิคุง เป็นของเหลือนะจ๊ะถ้าไม่รังเกียจก็เชิญเลย
อ่ะคุณป้าลงอาหารกันนะเฮ้ย
ฮะ
ทำไมเหรอ
คนไม่เคยหัวเราะอย่างรุ่นพี่นากาซากิ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ขนลุกจะมาเลย
ตอนหัวเราะหน้าตาน่ารักจัง น่ารักจังเลย
ใช้กำลังขาให้มากกว่านั้นอีก ชินเบให้ปีนแต่นั่นเกาะต้นไม้เฉยๆเลยไม่ใช่หรือไง
แต่ว่าผมปีนขึ้นไม่ไหว อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ปีนขึ้นไปแล้วก็ไหลลงมา
เห็นแล้วไม่ต้องบอก
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่ง นี่นี่นี่เฮมุเฮมุเวลาตีระฆังยังเหลืออีกหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทียังเร็วเกินไปต้องตีระฆังให้ตรงเวลาสิ
เฮมุ
เดี๋ยวพอถึงเวลาฉันจะบอกให้เองนะเฮมุเฮมุรอตีระฆังก็แล้วกัน
เฮมุ เฮมุ
นิดเดียว เอ๊ะ ตอนนี้ล่ะ
เฮมุ เฮมุ
เอ๋เป็นไรเหรอ
บทเรียนวันนี้พอแค่นี้ก่อน
ขอบคุณครับครู
ระวังเป็นหวัดกันนะเลิกเรียนแล้วไปอาบน้ำด้วย
ครับ
ตอนฝึกปีนต้นไม้เล็กๆมันสนุกดีออกนะแต่ฝึกของจริงนี่มันเหนื่อยชะมัดญาติเลย
แถมมือเป็นเหน็บอีกด้วย
ฉันด้วย
พวกลันทโลน่ะหลุดออกนอกโลกกันไปแล้วกลับกันเถอะ
จุนโก
อ๋อเสียงนี้มัน
รุ่นพี่อิกาซากิมาโกเฮที่อยู่ปีสามนี่
จุนโก จุนโกจุนโกจุนโก จุนโก
รุ่นพี่อิกาซากิ
ยเฮ้ยรันทาโร่คิริมารุชินแบ
ฮะ
อย่าทำให้ตกใจแบบนี้สิ
งูพิษชื่อจุนโกะหายไปเหรอครับรุ่นพี่ฮะ
อะ
อีกแล้วเหรอครับ
อีกแล้วงั้นเหรอ ที่จริงถ้าฉันใส่ใจจุนโกะดีกว่านี้ก็คงจะดีหรอก
ทำไมหายอีกครับ
ทำไมอีกอะเหรอ ก็เพราะว่าถ้าฉันใส่ใจจุนโกะมากกว่านี้ก็คงดี
รุ่นพี่อิกาซากิพูดคำว่าอีกแล้วบ่อยแล้วนะครับช่วยอยู่สักครู่นะ
ก็พิษที่ชื่อคิมิทาโร่ไม่สบายนะ
อืม
เออ คิมิทาโร่อดทนหน่อยเดี๋ยวก็หาย จุนโกะก็เลยงอนนะสิ
รุ่นพี่อิกาซากิคิดไปเองหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าจุนโกะหลงไปทำไม่ดีเข้าล่ะ แบบว่า เห็นไหม
ผมว่ารุ่นพี่คิดมากไปแล้วนะครับเนี่ย
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ที่รันทาโร่พูดก็อาจจะถูกนะแต่ว่า
แต่ว่า
ก็รู้นะว่าไม่ควรคิดมากอะแต่ก็อดคิดไม่ได้อยู่ดี อาจไปที่โรงอาหารแล้วเอาสาเกมากินก็ได้นะเออ
ทำไมเหรอคิริจังตากลายเป็นงั้นไปอีกแล้วเหรอ
คิดว่าถ้าเอางูมาไปแสดงในเมืองเขาได้เงินเยอะ
ฮ่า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 
คิริจังเอางูมาทำเรื่องแบบนั้นได้ที่ไหนกันเล่าทุเรศ
อ๋ออ๋อจริงด้วย
ปัญหามันก็มีแบบนี้แหละ
รุ่นพี่อิกาซากิแย่เลยนะครับ
เรื่องใหญ่เลยล่ะ
อย่าอย่า อย่าทำให้ผมตกใจสิครับ
เออโทษทีนะ ฉันน่ะไปคุยกับจุนโกะเองนะแต่ก็ จุนโกะ ฉันรู้ว่าเธอไม่พอใจนะแต่ว่าคิมิทาโร่ไม่สบายอยู่มันเป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องช่วยรักษาอาการของเขาอ่ะ เธออยู่ทางนั้นน่ะก็ลองคิดดูดีๆนะ จากนั้นก็ดุเขานิดหน่อย
งี่เง่าที่สุดเลย
ผมว่าตอนนี้งูพิษคงโกรธที่ถูกดุไปแล้วเหรอนะครับคงไม่ได้งอนแล้วหรอก
เออ
กินแล้วมารู้หมายความว่ายังไงเนี่ย
ก็ก่อนหน้านี้ที่ครูยามาด่าเขา
ถ้าเอาแต่ดุด่าไข่นินจาอย่างเดียวก็คงไม่เป็นผลแถมยังทำให้รู้สึกไม่ดีอีกด้วยอ่ะนะ
เอาไข่นินจาไปเทียบกับงูพิษได้ยังไงเนี่ย
แต่ฉันคิดว่าเทียบกันได้นะ
รุ่นพี่อิกาซากิผมอะก็เป็นไข่นินจาเหมือนกันชอบกินไข่ทอดที่สุดเลย
ชินเบะอย่าพูดอะไรออกมาทั้งที่ไม่เข้าใจแบบนั้นสิ
ขอโทษนะครับ
รุ่นพี่อิกาซากิแล้วไงต่อล่ะครับ
แล้วจากนั้น หลังจากที่คิมิทาโร่หายป่วยฉันจะเล่นกับจุนโกะบ่อยๆเลยช่วยอดทนไว้ด้วยเถอะนะ ขอร้องนะ จุนโกะ ฮะ อะจุนโกะจุนโกะ จุนโกะ จุนโกะ
แล้วจากนั้นก็หายไปเหรอครับ
เออใช่
มาถอนหายใจแบบนี้ได้ยังไงกันเล่า
ชินเบะไม่ต้องโกรธก็ได้นี่นะ
เฮ้ย
แล้วจะถอนหายใจทำไมอ่ะ
สงสัยจะไม่เข้าใจที่พูดหรอกมั้งเนี่ย
เงียบหน่อย
กลับเข้าเรื่องก่อน เฮ้
เสียงจุนโกะเฮ้ย
เอ๊ะ ไปดูกันเถอะนะ
อย่าเข้ามา
จุนโกะล่ะ
ไปแล้ว
หนีอีกแล้วเหรอ
ปลา
เอ๊ะ
จุนโกะกำลังเปลี่ยนแปลง
ฮะ
จุนโกะกำลังลอกคราบอยู่นะ เพื่อฉันและจุนโกะถึงได้พยายามทำตัวให้สวยขึ้น เพื่อฉันคนนี้แท้ๆ คงไม่อยากให้ใครเห็นร่างกายที่เป็นแบบนั้นสินะ
รุ่นพี่อิกาซากิใจดีจังเลยอ่ะ
อืม
ฮะ
อ๋อ
จุนโกะ จุนโกะ อา อา
ไม่น่าเชื่อ
คุณโคมัสดะมีอะไรครับระหว่างที่อิกาสกิคุงออกมาตามหาจุนโกะน่ะ กบพิษคิมิทาโร่ก็หายตัวไปนะรู้ไหม อะไรนะ
คราวนี้ก็พิเศษคิมิทาโร่เหรอครับ
เฮ้ยคิมิทาโร่งอนซะแล้วสิ แต่ไปทำไม่ดีจะทำยังไงเนี่ย
ก็บอกว่าอย่าคิดไปเองยังไงล่ะครับ
แบบนี้ต้องรีบไปตามหาแล้วคิมิทาโร่ คิมิทาโร่
แบบเนี้ยไม่จบแน่ๆเลย
บทเรียนในวันนี้ก็คือ วิ่งมาราธอนไปวัดคินราคุจิ ไม่ต้องมาร้องลาวิ่งกันได้เลย
หนึ่งสอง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 หนึ่งเฮ้ยตายสิไม่ตลกเลยอ่ะ
วิ่งมาราธอนทางไกลแบบนี้เกินไปแล้วอ่ะ
คิดไหมว่าครูยามาดะกับครูโดอิพักหลังๆสองคนนั้นน่ะทำอะไรคล้ายๆครูใหญ่ชะมัดเลยอ่ะ
ฉันก็ว่างั้น
คล้ายๆใครเหรอฮะ
ก็คล้ายคุณยามาดะกับครูโดอีนะเซ่
ทำตัวเหมือนครู
พวกครูสองคนน่ะเหมือนครูใหญ่อย่างนั้นเหรอฮะ
เปล่าครับไม่ใช่อย่างนั้น หนึ่งสอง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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วฉันน่ะฉันไม่ไหวแล้วโอ๊ย
ชินเบ้
โอ๊ย
ไหวหรือเปล่าอ่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวค่อยๆไปวิ่งไปก่อนได้เลย
ให้พวกเราวิ่งรอหน่อยดีหรือเปล่าล่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวฉันตามไปที่หลังก็ได้พวกนายไปกันก่อนเลย
ชินเบ้แน่ใจนะว่านายยังไหวอ่ะ
เอ้ยจะจะพยายาม
ไปนะเราจะพยายามวิ่งรอนายก็แล้วกันนะ
ขอบใจมากเลยฉันเออเออฉันน่ะวิ่งได้แค่เนี้ยละ
วิ่
งแบบนี้น่ะกว่าจะถึงเส้นชัยที่วัดคินวราคุจิก็มืดพอดีอะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่ครับผมอ่อนหัดเรื่องวิ่งมาราธอนนี่
ชินเบ้เธอไม่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองเลยนะ
เชื่อมั่นในความสามารถ
พลังในการวิ่งมาราธอน
ผมมีพลังในการวิ่งมาราธอนด้วยเหรอครับ
มีสิ
เอ๊
พวกครูน่ะมีเรื่องจะบอกอย่างหนึ่งที่ช่วยเธอมีแรงวิ่งนะ
แล้วเรื่องอะไรเหรอครับ
ฟังให้ดีนะชินเบตั้งใจฟังให้ดีๆ
เฮ้ยเออเออไม่ต้องกางหูขนาดนั้นก็ได้นะ
ครับ
คือที่จริงแล้วท่านโอโชทำซุปถั่วแดงรอพวกเราอยู่ที่เส้นชัยด้วยนะ
โอ้โห ถ้าไปถึงเส้นชัยถึงจะได้กินนะนะ
เป็นไงเริ่มอยากจะวิ่งขึ้นมาแล้วหรือยังล่ะ
ครับ
ดูเหมือนจะได้ผลนะครับ
หนึ่งสอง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 
ชินแบจะไหวหรือเปล่าเนี่ย
แต่ฉันว่าราทาโร่วิ่งให้ความเร็วปกติจะดีกว่านะ
ก็จริงอะแต่ว่า
ซุปถั่วแดงซุปถั่วแดงซุปถั่วแดง
เฮ้ยชินแบ
โอ้ย
ซุปถั่วแดงซุปถั่วแดงอยากกินซุปถั่วแดงจะ
ซุปถั่วแดงอะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็ซุปถั่วแดงที่ท่านโอโชทำยังไงเล่า
โอ้โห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 
กินซุปถั่วกินซุปถั่ว
เฮ้ยกินอีกแล้วเหรอตอนออกมาก็เพิ่งจะกินมื้อเที่ยงกันไปแล้วก็วิ่งออกมากันนี่ไงเล่า
เอ๊ะแล้วไงอะซุปถั่ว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 
เฮ้ยแค่มีซุปถั่วก็วิ่งเร็วขึ้นอย่างนั้นเหรอ
ก็คงอย่างนั้นละมั้ง
เออฉันด้วยสิ ใช้เหรียญเงินดีกว่าเงิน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 เอ๊ะทำไมเหรียญมันหมุนได้ล่ะเออเออเออโอ๊ยโอ๊ยหมุนแล้วโอ๊ย เออ
ทีนี้จังฉันว่าวิ่งธรรมดามันน่าจะเร็วกว่านี้
ฉันก็ว่างั้น
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองทางขึ้นเขาเนี่ยมันชันชะมัดเลย
ถ้าวิ่งต่อไปเรื่อยๆแบบนี้มีหวังเราตายแน่ๆเลย
แบบนี้พวกเราไปไม่ไหวแน่ค่อยๆวิ่งไปดีกว่านะ
นั่นสินะ
ซุปถั่วแดงซุปถั่วแดงซุปถั่วแดง ซุปถั่วแดงชินเบ
ไม่จริงนะเป็นไปได้ยังไงอะ
ลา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 ทากน้อยน่ารักจังเลยเอ๊น่ารักเอ๊ะอะ ฮะ นี่ไงที่อยู่ของทากน้อย เฮ้ยเจ้าทากตัวน้อยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ออกมาชนะนะ เรื่องเจ็ดหรือเปล่าอ่ะ
ซุปถั่วสำคัญกว่าตัวทาก
เวลาวิ่งมาราธอนนะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดทุกคนจะต้องมาดื่มน้ำกันที่นี่ล่ะครับ
ซุปถั่วแดงซุปถั่วแดงซุปถั่วแดง
ฮะ
ซุปถั่วแดงจ้า ซุปถั่วแดงสำคัญกว่านะ
จินเบ
เฮ้ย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 พวกเราหยุดพักกันสักแป๊บหนึ่งดีไหมเนี่ย
วิ่งตาหน่อยเถอะนะ
พักกันสักแป๊บเถอะนะ
ได้ นี่พวกที่ตามมาทีหลังน่าจะนานกว่าจะตามมาน่ะนะนั่งพักสักแป๊บคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อืม
เอ๊ะ
ซุปถั่วแดงสำคัญกว่าการพักจ้า
โอ้ย เฮ้ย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 
ฉันยอมแพ้เห็นตาฟุไม่ได้หรอก
ว่าไงนะ
ฉันจะไปถึงคนแรก
ว่าไงนะไม่ยอมเลย
อร่อยสำคัญที่สุดเลย
โอ้ยแม่
ซุปถั่วแดงซุปถั่วแดงซุปถั่วแดง ซุปถั่วแดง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 ฉันต้องได้กินซุปถั่วแดงเป็นคนแรก
จะไง โอ้ ที่หนึ่งก็คือชินเบ
ทานนะครับ
โอ้ยเหนื่อย
จะกินเลย
เออ
เฮ้ย
เอาล่ะเท่านี้ทุกคนก็เข้าเส้นชัยหมดแล้ว
ครับสำเร็จด้วยดี
ถ้างั้นทุกคนไปกินซุปถั่วแดงที่ท่านโอโชทำรอไว้ได้เลยนะ
ครับ
คือคือว่านั่นนะ มีอะไรเหรอครับ ที่จริงแล้วชินเบที่เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งนะ กินซุปหมดไปแล้วล่ะ
อิ่มจังเลยอิ่มแปร่เลยกินอะไรไม่ไหวละ
ชินเบเขาอ้อนอาตมา อาตมาก็เลยเผลอตักเพิ่มให้มากไปหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะในวัดยังมีอุด้งอีกเยอะเดี๋ยวพวกเราไปกินด้วยกันก็แล้วกัน
อุด้งเหรอ
เออ
เฮ้ย
ไปกินกันต่อ
เย้
นินจาบอยรันทาโร่